เห็นแบบนี้อาจจะคิดว่าเครื่องยนต์นี้เล็กๆแต่รู้ไหมครับว่าแม่งโคตรใหญ่เลย เชื่อได้เลยว่าหลายคนอยากรู้แน่ๆว่า detail ของเครื่องยนต์นี้เป็นอย่างไรไปดูพร้อมกัน และนี่คือเครื่องยนต์ 2 จังหวะดีเซลที่ใหญ่สุดๆ และแน่นอนว่ามันต้องอยู่ในเรือ ใช่แล้วครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2 จังหวะรอบต่ำซึ่งหากเทียบกับด้านขวาเครื่องยนต์ในรถยนต์เราเนี่ยถี่กว่าเยอะเลย ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยล่ะ มาดูกันเลย ใช่แล้วครับ เครื่องยนต์ดีเซลทั่วไปอันแค่เนี้ยและมนุษย์เราก็ตัวเท่านี้ และเครื่องยนต์ที่ผมพูดถึงตัวขนาดนี้เลยครับ ใช่แล้วครับ นี่คือเครื่องยนต์ดีเซล 2 จังหวะทำงานยังไง ไปดูกันเลย ด้านบนจะเป็นลูกสูบเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเกือบเมตรแล้วครับ ซึ่งมีก้านสูบต่อลงมาที่ก้านสูบด้านล่างอีกทีหนึ่งก้านยาวเป็นทุเรียนนนท์กันเลยนะครับ ซึ่งพอมามองถึงในจุดด้านล่างสุดเราก็จะเห็นเป็นเพลาข้อเหวี่ยงปกติเหมือนรถยนต์นั่นแหละครับ เมื่อเริ่มสตาร์ทเนี่ยจะมีวาล์วปล่อยอากาศเข้ามาอัดลูกสูบครับเคลื่อนที่ลงด้านล่างโอ้โหแล้วดูช่วงชักสิครับโคตรยาว และนี่แหละครับท่อทางอากาศหลักอากาศจะ boost เข้ามาด้านในผ่านห้องพวกนี้ และอัดขึ้นไปพร้อมลูกสูบครับซึ่งชักยาวขนาดนี้เนี่ยอากาศที่ถูกอัดเนี่ยร้อนถึงระดับ 500 องศาเซลเซียสกันไปเลย ก็ใช่แหละครับดีเซลหัวฉีด direct injection ฉีดปุ๊บเกิดแรง combustion ขึ้นมาเป็นเปลวไฟครับผลักลูกสูบลงมาพร้อมมีไอเสียมากมายอยู่ในห้องเผาไหม้เลย แล้วก็อย่างที่บอกว่าอากาศขาเข้ามันอยู่ด้านล่าง อากาศก็จะดันไอเสียออกไปผ่านวาล์วครับ เมื่อดันออกไปหมดวาล์วก็จะปิด แล้วก็อัดขึ้นไปใหม่ครบ loop พอดี 2 จังหวะ ทีนี้มาดูในส่วนไอเสียที่ไหลออกไป จะมีกี่สูบก็แล้วแต่จะถูกไหลออกทางเดียว เอาไปกรองและบำบัดก่อนครับ แล้วค่อยปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ และย้อนกลับมาดูที่ก่อนหน้า ห้องรวมไอเสียรวมไอเสียเป็นทางเดียวใช้ประโยชน์อะไรบ้าง ก็เอามาหมุน boost เทอร์โบไงครับผม มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะ ใช่แล้วครับ มันก็มีท่อร่วมไอดีเหมือนตามปกตินั่นแหละที่ปล่อยอากาศเข้าห้องเผาไหม้หลักการเหมือนเครื่องยนต์ดีเซลเราเลยครับ ถ้าผ่าเข้าไปดู เอาไอเสียมา boost ไอดีเข้าระบบ ปั่นใบหลังเทอร์โบเพื่อหมุนใบหน้าดูดอากาศเข้าไปทำ cooling ตามที่บอกเนี่ยอากาศไอดีประมาณ 40 องศาเองนะครับ ถ้าดูตาม loop ก็เป็นแบบนี้แหละครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันใหญ่มาก ขนาดที่ว่าเปิดประตูเข้าไป service ด้วยคนทั้งตัวได้เลย ห้องปิดแบบนี้มันก็ต้องมีวาล์วระบายแรงดันออกด้วยนะครับ ก็เพราะถ้าหากว่าไม่มีใช้ไปนานๆ ข้างในมันร้อนเกิดแรงดันแน่ๆ และมันจะ ก็ใช่แหละครับ เครื่องยนต์แบบนี้ต้องมี lubricant ด้วย หรือว่าน้ำมันหล่อลื่นนั่นแหละ ก็ใช้ไปเลี้ยงท่อเหวี่ยง ชุดวาล์วด้านบนกระโปรงลูกสูบก็ต้องครบนั่นแหละครับ ต่อไปก็คือระบายความร้อนอย่างไร มี 2 วงจรนะครับ วงจรแรกก็อยู่ที่ตัวเรือนั่นแหละครับ ใช้ coolant เลยแหละ และมีจุดแลกความร้อนด้วยนะ ก็คือเบื้องต้นเนี่ย coolant จะเข้าไปหล่อเย็นระหว่างปลอกสูบแล้วก็ช่วงวาล์วก่อนนะครับ ซึ่งขากลับมันก็จะเป็นน้ำร้อนครับ อย่างที่บอกว่าชุดแลกเปลี่ยนความร้อนจะเป็นศูนย์รวมครับ ดูดน้ำทะเลจากภายนอก มาเข้าในระบบตัวแลกเปลี่ยนความร้อนแล้วก็ปล่อยออกไปเลย เพื่อเอามาใช้ cooling ตัว coolant ครับที่เวียนอยู่ในระบบให้เป็นน้ำเย็นรอแลกเข้าไปในเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเข้าไปดูละเอียดก็จะเป็นห้องแยกกันแบบนี้แหละครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะไม่มีให้ใช้เลยนะครับถ้าไม่เกิดจะใช้ท่านนี้รูดอฟดีเซลและเครื่องยนต์เรือดีเซล 2 จังหวะนี้พัฒนาโดยวิศวกรหลายยุคเลยครับจากบริษัทหลักเหล่านี้แหละครับน่าจะผ่านกันมาเยอะเลยครับกว่าจะมาเป็นแบบนี้ให้เราใช้กันได้ มนุษย์เราก็ผลิตอะไรออกมาให้มันตรงโจทย์การใช้งานได้เสมอเท่านั้นแหละครับ เพียงแค่เราไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาตามนวัตกรรมและยุคสมัยนะครับ ดูถึงตอนนี้มีความคิดเห็นยังไงอยากเสริมตรงไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ดูแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจและแชร์ออกไปให้เพื่อนทุกคนดูด้วยนะครับ